จังหวัดเชียงรายเป็นเมืองของการท่องเที่ยว สิ่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายเป็นก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เชียงรายได้ประกาศวาระจังหวัดการเป็นเมืองเกษตรสีเขียวอาหารที่ปลอดภัย โดยใช้ Green Network เข้ามาเชื่อมโยงโครงการ Green ตัวแรกที่จังหวัดเชียงรายสนับสนุนให้เกิดก็คือ Green Community การส่งเสริมให้เครือข่ายเกษตรกรผลิตพืชอาหารที่ปลอดภัย ห่วงใยในเรื่องของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิด Green ตัวที่สองก็คือ Green Service เครือข่ายร้านอาหารและโรงแรมอาหารที่ปลอดภัย โดยนำเอาวัตถุดิบที่เครือข่ายเกษตรกรผลิตปลอดภัยนำมาแปรรูปทำมาเป็นอาหารให้ผู้บริโภค แล้วก็ยังใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม Green ตัวที่สาม ก็คือ Green Health ก็คือเครือข่ายนักท่องเที่ยว เครือข่ายผู้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย ที่ต้องการกินอาหารที่ปลอดภัย แล้วก็สนับสนุนในเครือข่าย Green Network ทำให้เกิด ตัวที่สี่ก็คือ Green Plus กองทุนอาหารที่ปลอดภัย ซึ่งกองทุนนี้จะสนับสนุนในการสื่อสารรณรงค์ให้เกิดความตระหนักในการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย เข้ามาพัฒนาตรวจสอบกระบวนการอาหารปลอดภัยทั้งหมดนี้มาร่วมกันโดยมีหัวใจเราเรียกว่า Green Heart ก็คือเครือข่ายที่มีความห่วงใยในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม ความมั่นคงทางอาหารที่ปลอดภัยของคนในท้องถิ่น
มาเป็นเครือข่ายกันมากๆนะคะ เพื่อท่านจะได้ผลิตอาหารปลอดภัยไปสู่ผู้บริโภค และพวกเราทั้งหลายก็ควรใส่ใจในเรื่องของการรับประทานค่ะ วันนี้ลาท่านไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่าน ดูแลห่วงใยสุขภาพเสมอ สวัสดีค่ะ ไปดูดีกว่า ผอ.คะสวัสดีค่ะพอสบายดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีค่ะ
ค่ะผอโครงการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุข ซึ่งประกาศเป็นวาระจังหวัดแล้วนะคะ เดินหน้ามาได้ขนาดนี้ไปสู่ Green Network การเชื่อมโยงต่างๆผอผลักดันในด้านการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเรื่องของอาหารปลอดภัยเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะคะของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะซึ่งจังหวัดเชียงรายก็ถือว่าเป็นจังหวัดแรกที่ต้องเป็นโมเดลนะซึ่งเราได้ดำเนินการมาหนึ่งปีนะคะเราได้มีการพัฒนานะคะให้องค์ความรู้กับชุมชนท่องเที่ยวนะคะให้นำเรื่องของอาหารมาเป็นอ่าเรียกว่ามาเป็นอ่าการจัดการท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็มีหลายชุมชนนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอป่าแดดเอง อ่าอำเภอเชียงแสนอำเภอเมืองอำเภอแม่จันหลายๆชุมชนกำลังเกิดขึ้น ซึ่งก็ทำให้เรามองเห็นว่าทางชุมชนใส่ใจเรื่องสุขภาพเรื่องอาหาร
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นสุขภาวะที่ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะคะอ่ามาเชียงรายมาเที่ยวเชียงรายได้ทานอาหารที่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีความสุขนะคะแบบได้เขาเรียกว่าปลอดภัยในในเรื่องของอาหารการกินที่อยู่อะไรต่างๆนะคะอากาศต่างๆนะคะรวมทั้งหมดตรงนี้นะคะก็ถือว่าอ่ามันก็จะเป็นโซ่กันนะคะก็จะต้องอ่าบูรณาการกันนะคะอ่าแต่ทางทางชุมชนเองนะคะทางชุมชนตอนชุมชนอ่าแล้วก็มาบวกกับทางอ่าผู้ประกอบการนะคะมาบวกกับทางกับนักท่องเที่ยวที่จะต้องเข้ามาและก็บวกกับทางราชการที่จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ร่วมกันตรงนี้นะคะเน้นในเรื่องของอาหารปลอดภัยตรงนี้ผอว่าก็มันมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะถ้าทุกท่านนะคะให้หันอ่าเขาเรียกว่าหันกลับมาใส่ใจสุขภาพ
ค่ะ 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 ท่านผู้ว่าคะวาระจังหวัดเรื่องของโครงการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุขหรือว่าเกษตรสีเขียวเนี่ยจากนี้นับไปเนี่ยเป็นอย่างไรคะท่านคะ
เวลานี้แนวโน้มของโลก คือคนเนี่ยรักสุขภาพ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่แม้ว่าจะบริโภคสินค้าราคาแพงขึ้น แต่มั่นใจว่าสินค้าที่บริโภคไปแล้วส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น คนมาเยอะแน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อคนมาเยอะคนกินเยอะก็คนก็ต้องปลูกเยอะ คนต้องทำการเกษตรเยอะแน่นอน ถ้าเราบอกว่าอาหารที่เชียงรายเราปลอดภัย อาหารเชียงรายของเราเนี่ยได้รับการดูแลจากทุกภาคส่วนมาอย่างดี ก็จะมีตลาดของการบริโภคเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีตลาดคนมาเที่ยวมากขึ้น คนมาพักมากขึ้น คนมากินมากขึ้น วัตถุดิบที่จะนำเข้ามาสู่ร้านอาหารก็ต้องขยายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ครัวเรือนของเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากการทำการผลิตอาหารที่เป็นอาหารปลอดภัยเนี่ยได้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นจาก
ค่ะ
หนึ่งร้อย ครัวเรือนเป็น ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน เป็น สามพัน แล้วต่อไปเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะผมเชื่อว่าจะขยายไปอย่างจังหวัดรอบๆเชียงรายเราด้วย ผมคิดว่าการขับเคลื่อนโครงการอาหารเกษตรปลอดภัยเชียงรายเป็นสุขเนี่ยเป็นโครงการที่มีความสำคัญที่จะช่วยกันขับเคลื่อนทุกภาคส่วนก็ฝากตั้งแต่ผู้ ผลิตซึ่งเป็นต้นน้ำนะครับ ช่วยกันทำให้ได้คุณภาพตามที่ ต้องการอย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือคุณภาพ อันที่สองครับคือส่วนราชการเองขณะนี้ผมก็สนับสนุนเต็มที่ ในเรื่องการตรวจสอบในเรื่องการควบคุมในเรื่องการดูแลเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของร้านอาหารซึ่งขณะนี้ทราบว่ามีชมรมโรงแรมชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารเขาก็รวมตัวกันยินดีที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์การเกษตรจากชาวเชียงรายของเราที่ทำการเกษตรอย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นทั้งสามฝ่ายนี้ถ้ารวมเป็นเครือข่ายที่เหนียวแน่น เชื่อว่าอนาคตเชียงรายของเราจะมีเศรษฐกิจที่ดีอย่างแน่นอนครับ
Green Plus กองทุนอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุข สื่อสารสร้างความตระหนักในการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย คอยเฝ้าระวัง ตรวจสอบ พัฒนาคุณภาพความปลอดภัยตลอดทั้งห่วงโซ่อาหาร Chiangrai green network เครือข่ายคนเชียงรายหัวใจสีเขียว ที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อม สังคม เศรษฐกิจ และสุขภาวะของคนในท้องถิ่น เป็นกำลังใจให้เกษตรกรที่น่ารัก ปลูกผักปลอดภัยให้เรากิน ช่วยเหลือผู้ประกอบการในท้องถิ่นให้เข้มแข็ง ขับเคลื่อนการเป็นเมืองเกษตรสีเขียว อาหารปลอดภัย วิถีไทยล้านนา เพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลาน และนักท่องเที่ยวที่จะได้มาเที่ยวเชียงรายอย่างมีความสุข
ฉะนั้นตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วว่าสุขภาพ ของคนไทย ตกอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงห่วงใยที่สุด เพราะอะไรก็เพราะว่าเราฝากสุขภาพของเราไว้กับอาหารที่ไม่ปลอดภัย ฉะนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจของคนไทยทั้งประเทศเสียใหม่ ให้ตระหนักรู้ถึงพิษภัยที่มากับอาหาร และให้รู้ว่าการกินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของเรา ถึงขนาดที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า ชิคัจฉาปรมาโรคานะความหิวนั้นมันเป็นโรคอย่างยิ่ง และเพราะที่หิวเพราะหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนั่นแหละเราจึงกินกันไม่เป็นพอกินกันไม่เป็นแทนที่ อาหารจะเป็นยาเดี๋ยวนี้หลายคนกินยาเป็นอาหาร อันนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะเป็นความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นการที่จังหวัดเชียงรายโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและองค์กรเครือข่ายต่างๆลุกขึ้นมาทำโครงการนี้เป็นการนำร่องจึงเป็นเรื่องที่อนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งเพราะประโยชน์ส่วนที่ผลที่เกิดขึ้นกับโครงการนำร่องที่จังหวัดเชียงรายนั้นถ้าเราทำสำเร็จโครงการนี้สามารถยกไปทำที่ไหนก็ได้ในบ้านนี้เมืองนี้หรือดีกว่านั้นยกไปทำที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ ในนามของพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งตระหนักถึงปัญหานี้ อาตมาภาพขอประกาศอนุโมทนาสาธุการทุกท่านทุกคน ที่มีส่วนผลักดันโครงการนี้อย่างจริงจังไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างหลังก็ตามทีขอให้ถือว่าเราได้ทำบุญครั้งใหญ่ร่วมกันสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าอาโรคยปรมาราภาความไม่มีโรคนั้นเป็นโชคของชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีโชคหันมาดูแลสุขภาพกันเถอะเพราะถ้าเรามีสุขภาพดีตัวเองก็มีความสุข และตัวเองของเราและตัวเราที่มีความสุขเราก็สามารถยังชีพยืนชนอยู่ยาวนานเพื่อที่จะขยายกระจายความสุขไปยังคนอื่นได้ด้วยพูดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเรามีสุขภาพดีเราก็จะทำให้คนอีกมากมายมีความสุขเหมือนเหมือนกับเรา